ก้มลงหมอบกราบกลางหว่างขาคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ กลับมาอยู่กับดิฉันนะคะ CRBoss Stark กับเกม Final Fantasy 15 ค่ะ อันดับแรกนะคะ ต้องขออภัยในความซกมกของเจ้าชายค่ะ <laughs> คุณผู้ชมค่ะ อีเจ้าชายนะคะ ไปคลุกดินคลุกทรายมาแบบสกปรกสุดชีวิต ชุดสูทก็ดูไม่เป็นชุดสูทแล้วนะคะ อีนี่ดูดิ โคลนแบบเยอะมากคุณผู้ชมค่ะ คือไม่ได้อาบน้ำเลยค่ะ ไม่ได้นอนนะคะ เสื้อผ้าก็เลยไม่ได้เปลี่ยน แต่ดิฉันมีสาเหตุค่ะว่าทำไมเราถึงไม่ได้นอนมาดูกันนะคะ นี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ ดิฉันกำลังทำการสะสม EXP นะคะ สังเกตว่าตอนนี้เรามีประมาณ 65,000 แล้วค่ะ ดิฉันตั้งใจจะสะสมเยอะๆนะคะ แล้วไปนอนโรงแรมที่มันคูณ 2 อะไรก็ว่าไปค่ะคุณผู้ชม รับรอง EXP บานแน่นอนนะคะ คุณผู้ชมค่ะดิฉันต้องบอกก่อนเลยนะคะสำหรับ Final Fantasy 15 เนี่ย ดิฉันจะไม่ได้เล่นเป็นเนื้อเรื่องค่ะคุณผู้ชม เพราะคนที่เคยเล่นตระกูล Final จะรู้นะคะ ว่าเกมมันใช้เวลานานมากค่ะ เนื้อเรื่องค่อนข้างยาวนะคะ บวกกับเวลาดิฉันค่อนข้างแหกค่ะคุณผู้ชมค่ะ เวลาไม่ค่อยจะมีนะคะ ดังนั้นกลัวทำเนื้อเรื่องทำไปเราเล่นไม่จบค่ะคุณผู้ชม เราก็เลยต้องขอเปลี่ยนนิดนึงนะคะเปลี่ยนมาเป็นการแนะนำเทคนิคการเล่นนะคะ ไม่ก็สู้ monster หรือว่าแนะนำเทคนิคการเก็บเลเวลนะคะ คุณผู้ชมค่ะ แลดูจะเหมาะกับช่วงเวลาของดิฉันมากกว่าค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันจะมาแนะนำวิธีการเก็บ EXP บริเวณ Hammerhead ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเก็บกันนะคะ ต้องมีอะไรรองท้องค่ะ
Cid's friends, was it?
คุณผู้ชมนี
Bet you young'uns got an appetite.
่ น่าทานมากเลยนะคะเวลาเราซื้ออาหารนะคุณผู้ชม เราพยายามจะเน้นที่ราคาถูกแต่ว่าบูธเยอะนะคะ อย่างเช่นอันนี้ค่ะ Hammerhead Hot Sandwich นะคะ อ่ะ ทานเลยค่ะแค่
Won't be a sec.
150 กิลนะคะ แต่ว่านางเพิ่มเยอะนะคุณผู้ชมเห็นไหมเพิ่ม
Bon appetit.
Attack แล้วก็ HP ด้วยค่ะ หน้าตาก็น่าทานนะคะ อ่ะ เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้เราพร้อมเก็บ EXP แล้วนะคะ คุณผู้ชมค่ะตัวที่เราจะเก็บก็คือตัวกระบองเพชรนั่นเองค่ะ เป็นตัวที่ฆ่าง่ายนะคะ และให้ EXP เยอะมากถึง 6,000 ค่ะ อันดับแรกนะคะ ต้องนั่งรถไปค่ะ เดี๋ยวเซตทางแป๊บหนึ่งเนี่ยค่ะ บริเวณนี้นะคะ คุณผู้ชมค่ะที่ดิฉันทำสัญลักษณ์อยู่เนี่ย บริเวณนี้เลยนะคะ จะเจอนางวันละครั้งค่ะ ส่วนมากถ้าเจอจะเป็นช่วงเวลา 9 โมงถึงเที่ยงนะคะเนาะ เดี๋ยวเราเซตให้รถมาแถวนี้นะคะ มาเลยค่ะอีกนิด ค่ะรบกวนขับรถ
Ready for more?
นิดนึงเนาะ
You bet. Let's hit it.
สวยๆเก๋ๆค่ะ เป็นเจ้าชายก็นั่งเล่นเฉยๆนะคะ คุณผู้ชมค่ะ นั่งชมบรรยากาศโดยรอบไปค่ะยังสวยนะคะดูดิคุณผู้ชม ตายแล้วบางทีเราก็อยากมีอารมณ์ชิลแบบนี้เนาะไปนั่งรถเที่ยวกับเพื่อนนะคะ ตอนนี้เราให้ชมบรรยากาศโดยรอบไปนะคะ ถึงแล้วค่ะ <laughs> มันอยู่ใกล้ๆเอง เรียบร้อยนะคะ ต่อมาถ้าเราขี้เกียจเดินใช่ไหมคุณผู้ชมก็เรียกนกค่ะ <laughs> โชโกโบะนะคะน่ารักมากนี้มาแล้วเธอ น่ารักไหมล่ะคะคุณผู้ชมค่ะบินได้ด้วยกระพือปีกทีนะคะขนนกปลิวว่อนมาก เนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะบริเวณนี้เลยเนาะแต่เราต้องสังเกตนางดีๆนะเพราะว่านางว่องไวมาก
Better keep up.
เดี๋ยวขึ้นมาบนหินแป๊บหนึ่ง ค่ะ
I'm going all out.
จะได้เห็นนาง โอ้ตายเจอ
Just don't get too carried away.
monster นะคะแป๊บหนึ่ง อีแมงป่องค่ะ <laughs> ใช้โจโกโบะนะคะเตะได้ด้วยคุณผู้ชม เดี๋ยวสู้แป๊บหนึ่งค่ะ หนีฟันให้แหกให้หมด โอเคค่ะสวยๆ เรียบร้อย
No more Mr. Nice Guy!
เก๋ๆนะคะคุณผู้ชมค่ะเผื่อใครสงสัยนะคะที่แบบดูไปตอนต้นคลิปแล้วเห็นว่าทำไมเลเวลดิฉันเยอะนะคะใช้หลักการเดียวกันค่ะคุณผู้ชมค่ะเก็บ EXP ให้ได้เยอะๆก่อนแล้วไปนอนโรงแรมที่มันคูณ2อะค่ะมันจะได้เลเวลขึ้นเยอะมากและอีกอย่างเนี่ยดิฉันให้น้องช่วยเล่นค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าเราไม่มีเวลาเล่นไงก็ให้น้องช่วยเก็บเลเวลไปสวยๆนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาตามล่าหาตัวกระบองเพชรกันนะคะเนี่ยได้เวลาแล้วคุณผู้ชมต้องรอช่วงเวลานี้ค่ะไม่ก็ขึ้นไปที่สูงๆสังเกตนางอะค่ะนางจะวิ่งอยู่ตัวเล็กๆนะคะ แต่แอบกลัวไม่เจอนะเนี่ย แต่ส่วนใหญ่มาจะเจอนะคุณผู้ชมต้องดูดีๆอะค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ เก็บของก่อนสวยๆอุ๊ยตัวอะไรแมงป่องมาอีกแล้วค่ะฆ่าแหกให้หมด ไปค่ะ พุ่งไปเลยลูก ฟันมันค่ะลูกดีค่ะสวยสวย
No more Mr. Nice Guy!
แหกหมดนะคะ
Onward.
คุณผู้ชมค่ะเจอแล้วเห็นไหมคะนี่มาถึงฟันเลยค่ะฟันเสร็จทีนี้รีบใช้เวทนะคะนางจะได้ตายเลยอุ้ย หลายหลายคุณผู้ชมแป๊บค่ะ ใช้เวทไปเลยค่ะ
One time!
ไป
Sure thing! Bingo!
ไม่ต้องใช้เวทแล้วค่ะ <laughs> คุณผู้ชมนางตายหรือยังไม่รู้ นางตายไปแล้วนะคะ เรียบร้อยค่ะ แต่ประเด็นคือที่มันวุ่นวายเมื่อกี้อ่ะมันมีทหารของอินิเฟอร์ฮามอยู่ไงคุณผู้ชม เนี่ยเราต้องรีบออกก่อนนะคะ ตัวนี้สู้ไม่ไหวเดี๋ยวให้ดูค่ะ นั้นนะคะคุณผู้ชมที่เป็นหุ่นเหล็กอ่ะเห็นใช่ไหมคะอีนี่อ่ะลายเข้ามาขัดขวางการหาของเรานะคะ โอ้ยตาย ตอนแรกก็นึกว่าจะไม่เจอนะคะ ปรากฏเจอเนาะจริงๆแล้วตัวเมื่อกี้อ่ะคุณผู้ชมเทคนิคง่ายๆค่ะ พอเราฟันมันปุ๊บควรใช้เวทมนต์ต่อเลยนะคะ เพราะว่ามันจะได้ตายทันทีค่ะ เพราะถ้าสมมุติเราเลเวลยังน้อยเนี่ย ฟันมันหนักกว่ามันจะตายคุณผู้ชมบางทีมันจะหนีไปก่อน แต่เมื่อกี้จะใช้เวทก็ใช้ไม่ทันนะคะ โดนอีหุ่นนั้นขัดขวางค่ะ จับตบสัก3 ล้านทีนะคะ คุณผู้ชมค่ะเพียงเท่านี้นะคะ ก็ได้ EXP มาง่ายๆค่ะ ได้มาถึง 6,000 เลยนะคะ ถือว่าคุ้มค่ามาก นางจะออกวันละ1ครั้งบริเวณดังกล่าวที่ได้บอกไปนะคะ ก็ช่วงเวลาโดยส่วนใหญ่ที่เจอชัวร์นะคุณผู้ชม ประมาณ 9 โมงถึงเที่ยง แต่วันนี้ไม่รู้ทำไมเหมือนกันค่ะ มาเจอช่วงเวลาประมาณบ่าย 2แต่ก็ยังเจออยู่นะคะโอเคค่ะคุณผู้ชมค่ะ นั้นสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกด Like Share และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยค่ะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ